ไปกันต่อครับ เอ ซี ทั้งช่องครับ กับหวยเด่นแอปมินงวดที่ผ่านมาตายสนิทครับพี่น้องครับทั้งตัวเด่นและ ตัวดับตายสนิทครับพี่น้องครับ งวดนี้ก็ให้พี่น้องพิจารณาคือเก่าครับ สวัสดีครับ เอ ซี ทั้งช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามสโลแกนครับมื้อนี้แอดมินว่างคิดสูตรคำนวณหวยเด่นและดับล่างหลักสิบและหลักหน่วยไม่มีคือไม่มา งวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับตายสนิทครับหวยเด่นก็ตาย หวยดับล่างหลักสิบและหลักหน่วยก็ตาย ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทั้งช่องที่ไว้วางใจแอดมิน ที่พี่น้องแอดมินว่า ดับไม่มีคือไม่มาพี่น้องตาม ถ้าพี่น้องเสื้อพี่น้องตามแอดมินตายสนิทครับพี่น้องครับหวยออกศูนย์หกล่าง แอดมินก็ตายสนิทครับโดนกินครับพี่น้องครับงวดนี้ก็เหมือนเดิมสูตรคำนวณห้าสูตรหกสูตรรวมเป็นหนึ่งเดียวบอกเก้าร้อยสิบให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณาด้วยครับเด้อ จงพึงเสมอไว้ว่าไม่มีใครรู้จริง อาทิเช่นแอดมินก็ไม่รู้ครับพี่น้องครับแต่แอดมินมีสูตรคำนวณของแอด แอดมินบอกเก้าร้อยสิบให้พี่น้องเข้าเอาไปพิจารณา ตัดดับแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ทั้งงวดนี้ทั้งข้างขึ้นข้างแรม ห้าสูตรหกสูตรรวมเป็นหนึ่งเดียว แอดมินบอกเก้าร้อยสิบให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณา ขอฝากน้อยนึงครับพี่น้องครับกระเจียวหวานพันสายน้ำผึ้ง พันสายน้ำผึ้งครับ พี่น้องอยากลิ้มลองเอาไปปลูก เพื่อเอาไว้กินครับพี่น้องครับกินกับอะไรก็อร่อยหรือพี่น้องอยากมีรายได้ก็สั่งเยอะหน่อย ถ้าอยากสนับสนุนช่องแอดมินให้พี่น้องกิ้งก้างเข้ามานี่ครับพี่น้องครับสองเบอร์โทรสองเบอร์โทรเท่านั้นที่เป็นแม่บ้านแม่บ้านรับสายตลอดครับ ถ้าพี่น้องอยากได้น้อยก็สั่งน้อยถ้าพี่น้องอยากได้หลายสิบโลขึ้นไปแม่บ้านส่งให้ฟรี โทรหาแม่บ้านครับบอกว่าเบิ่งมาจากช่องเงินเทวดาพารวยแม่บ้านมีแจกมีแถมมากมายโลละหนึ่งร้อยครับพี่น้องครับโลละหนึ่งร้อยตอนนี้กำลังเริ่มเก็บผลผลิตแล้วครับฝนเริ่มมาแล้วเริ่มเก็บผลผลิต กำลังออกมาเยอะ ออกมาเยอะครับพี่น้องครับเดี๋ยวนี้แม่บ้าน ส่งตลาดไทยหรือส่งในตามแม่ค้าตลาดในตัวอำเภอขายดีมากๆครับพี่น้องครับมัดละสิบบาทขายดีมากๆแอดมินอยากให้พี่น้องเฮาสร้างรายได้ฝากไว้น้อยหนึ่งครับถ้าพี่น้องอยากสนับสนุนช่องเงินเทวดาพารวยบอกว่าไรอย่าห่างครับพี่น้องครับให้พี่น้องไปเบิงงวดนี้ หวยแอดมิน หลักสิบและหลักหน่วยล่างไม่มีพร้อมกับตัวเด่นจะมีตัวไหนบ้างเอามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับก่อนอื่นในมินสิพาพี่น้องเข้าไปย้อนขบวนความกันเหมือนเดิมครับ เอฟ ซี เก่าจะรู้ดีแต่ เอฟ ซี ใหม่เขามาจะไม่รู้ที่มาที่ไปของหวยหวยแอดมินครับ วันที่ผ่านมาครับพี่น้องครับงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับแอดมินไฮเดนสองและสาม สามมาหลักร้อยถือว่าผิดครับพี่น้องครับถือว่าผิดด้วยครับเด้อ ส่วนทีเด็ดไฮไลท์ครับพี่น้องครับทีเด็ดไฮไลท์ดักสิบและหลักหน่วยล่างไม่มีไม่มีดับสนิท หวยออกศูนย์หกตรงตรงครับพี่น้องครับหวยออกศูนย์หกตรงตรงถือว่าผิดครับพี่น้องครับถือว่าผิดงวดนี้ อับอายขายขี้หน้าครับพี่น้องครับ แต่แอดมินไม่ท้อคิดค้นขึ้นมาตลอดเวลาห้าสูตรหกสูตรรวมเป็นหนึ่งเดียวทั้งหวยเด่นและหวยดับไม่มีคือไม่มาเอามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับหวยเด่นแอดมินงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับแอดมินงวดนี้ให้เด่นหนึ่งและสองบนและล่างหนึ่งและสองบนและล่างงวดนี้ห้าสูตรหกสูตรรวมเป็นหนึ่งเดียวชนกันหมดทุกหลักแอดมินให้สามตัวเม็ดเดียวครับพี่น้องครับศูนย์หนึ่งห้าครับพี่น้องครับนี่ครับศูนย์หนึ่งห้าเม็ดเดียว ถ้าพี่น้องชอบจัดไปครับถ้าพี่น้องบ่ชอบก็ให้หลีกเลี่ยงด้วยครับเด้อ แอดมินจับคู่ให้ครับพี่น้องครับหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเก้าเน้นเน้นหนึ่งห้าและตัวรองหนึ่งหกและตัวกันหนึ่งเก้าครับพี่น้องครับนี่ครับ ขีดสองขีดกับขีดหนึ่งเดียวนี่ครับกับไม่มีขีดคือตัวกันด้วยครับเด้อ ส่วนหลักสองครับพี่น้องครับหลักสอง สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สองขีดนี่คือตัวเด่นครับตัวร่องคือหนึ่งขีดครับตัวกันคือ ไม่มีขีดครับพี่น้องครับสอง สี่ ส่วนทีเด็ดไฮไลท์แอดมินบอกเก้าเราซิปให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณาพิจารณาเอาครับไม่มีใครรู้จริงหลักสิบและหลักหน่วยล่างเฉพาะล่างด้วยครับเด้อไม่มีคือไม่มา สามเม็ดเดียวครับวันนี้ครับพี่น้องครับสามเม็ดเดียวห้าสูตรหกสูตรพร้อมกำลังวันวันนี้ ข้างแรมครับพี่น้องครับแรมห้าค่ำเดือนหกตัดดับออกมาแล้วเรียบร้อยดับสามเม็ดเดียวล่างแต่ถามว่าบนมาได้บ่แอดมินบนมาได้ครับถ้ามีสามมาล่างก็กินแอดมินเหมือนงวดที่ผ่านมาก็กินแอดมินตรงๆละครับกินแอดมินแน่นอนพอหยังครับพี่น้องครับขนาดหวยพระอาจารย์วัดป่าให้ศูนย์หกตรงๆแอดมินว่าดับศูนย์แอดมินก็ซื้อเฉพาะบนครับพี่น้องครับแอดมินซื้อบนบักยางหลายเลยผลสรุปออกมามันออกศูนย์หกล่างเสียสิทธิ์ครับพี่น้องครับเสียสิทธิ์แอดมินบริติดล่างไว้พ่อบาทคนที่เขาตามพระอาจารย์วัดป่าได้เยอะมากๆคนที่เขามีทุนมีร่อนครับพี่น้องครับเขาจนเอา สื่อ อิฐหินปูนทรายสื่อหินไปถมทางครับพี่น้องครับไปถมทางให้ไปสะดวกสบายครับพี่น้องครับแล้วแอดมินจะถ่ายทำ เส้นทางที่ผู้เพิ่นมีเงินมีทองผู้เพิ่นหมานกับพระอาจารย์ เพิ่นซื้อหินไปถมครับพี่น้องครับพระอาจารย์วัดป่าให้ศูนย์หกตรงตรงครับพี่น้องครับเขาได้กันเป็นล้านครับพี่น้องครับเพราะหยังเพราะแอดมินบอกว่าดับครับพี่น้องครับแอดมินก็เลยบ่ถึงน้ำเขาแอดมินบ่ได้น้ำเขาครับงวดที่ผ่านมาแอดมินโดนกินครับวันนี้ก็เหมือนกันครับพี่น้องครับสูตรของแอดมินจะเอาอยู่หรือไม่เอามาเบิ่งกันว่าเป็นกำลังใจให้แอดมินเหมือนเดิมว่าแอดมินจะเอาอยู่ไหมนี่ครับดับล่างเม็ดเดียวทีเด็ดไฮไลท์ครับพี่น้องครับดับ ดับสามเม็ดเดียวล่างหลักสิบและหลักหน่วยไม่มีคือไม่มา ถามากก็กินแอดมินเหมือนเดิมวันนี้ แอดมิน ไม่ให้สามติดพ่อโตครับพี่น้องครับแต่ถามว่าบนมาได้ไหมบนมาได้ด้วยครับเด้อบนมาได้ครับแต่ล่างก็มาได้คือกันครับพี่น้องครับไม่มีใครรู้จริงครับไม่มีใครรู้จริงแอดมินบอกตามสูตรของแอดมินเฉยๆให้พี่น้องเฮาพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ใช้สติเยอะๆครับพี่น้องครับแอดมินบอกตามสูตรที่แอดมิน ใส่มาหลายปีดีดับเอามาบอกกล่าวเราซิบเอามาตอนพี่ตอนน้องทางช่องเงินเทวดาพารวยทุกท่าน ถ้าพี่น้องชื่นชอบครับแอดมินก็ตามกันไปครับถ้าพี่น้องคิดว่าไม่ชื่นชอบโอ้ยแอดมินจะบอกคอยเสมอเสมอ จะบอกคอยประจำทุกคลิปเตือนสติมุตะคอยทุกคลิปว่าหวยดับไม่มีจริงกองฉลากไม่มีหวยดับกองฉลากบริตักลูกบอลออกสักลูกนั่นละคือความจริงครับพี่น้องครับนั่นละคือความจริงใช้สติเป็นที่ตั้ง บ่แม่นว่าผู้นั้นบอกว่าผู้นี้บอกมาสิตะบีตะบันเสือไม่ใช่ครับพี่น้องครับบ่แม่นเด้อครับเด้อถ้าพี่น้องชื่นชอบก็จัดไปครับถ้าพี่น้องคิดว่าโอ้แอดมิน ให้ดับมาหลายต่อหลายงวดแล้วยังเอาอยู่ผิดเธอเดียวไม่เป็นไรเราตามกันไปต่อเหมือนเดิมก็ตามกันไปครับพี่น้องครับถ้าตามกันไปแล้วแต่พี่น้องจะเบิ่งเอาจะพิจารณาเอาครับกับสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามารับชมกับขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้แอดมินกับแอดมินน้อยช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามสโลแกนถ้าจะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อไปที่มินลงหวังว่าสิมีประโยชน์บ่ไลกันหน่อยครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนาลำลำรวยๆเงินไหลกองทองไหลมาคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ